แล้วพอมาที่นี่ปุ๊บครั้งแรกก็ได้เลยพอครั้งที่สองก็ได้
<unintelligible> ก็ได้ก็เลยตามมาสหนึ่งสองสามตามมาอย่างงี้เลยเหรอครับ?
อ่าก็เลยตามมาเลยอ่าอ่า ตามวันนั้นก็บอกว่าขอให้ได้เงินสองล้านก็ได้สองล้านท่านก็เหมือนว่าท่านท้าวเวสท่านก็เมตตาให้เรา
อื้อฮื อ จ้ะ
ขอปู่ไว้ว่าขอให้ยอดขายงานปิดทองทะลุแสนก็ได้ค่ะขอให้ได้ยอดแสนขึ้นไป
เฮ้ย งั้น
ตั้งใจจะมาขายบ้านด้วย ได้ขายไปแล้วด้วย
อ๋อ เหรอ?
ได้โชคสองชั้นไปเลย
ด้านหลังนี้คือนางรำเก้ายอด
ใช่ค่ะ
ที่มาที่ไปของ
ขอปู่ไว้ว่าขอให้ยอดขายงานปิดทองทะลุแสนก็ได้ค่ะขอให้ได้ยอดแสนขึ้นไป
เฮ้ย งั้น ก็คือว่ามาบนบานศาลกล่าว อย่างเงี้ยเหรอครับ?
ใช่ค่ะ เราขอแล้วเราได้เราก็มาเรื่อยๆเนาะครั้งแรกก็คืออาบน้ำมนต์เศรษฐี
และ
แล้วต่อมาก็มาเจิมมือเรื่อยๆ
แล้ว อาๆๆครับ
แล้วก็พาที่คนที่บ้านแถวบ้านมา พากันมารถตู้มาเลย ให้มามูด้วยกัน <laughs> ปู่ก็คงเมตตานะ <laughs> เราค้าขายอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อื อ ๆๆอือ ๆ ๆ
ถ้าโชคลาภไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อ่ะเราเอาทางนี้แล้วกันค้าขายของเรา แต่ขอให้ยอดมันแบบปัวๆปังๆ
เออ
มันไม่งมงายหรอกค่ะพี่ มันก็อยู่ที่ความพยายามเราด้วยเนาะเออ
อือ ๆ
เราก็ทำมาค้าขาย ปู่ก็คงแบบดลใจให้คนแบบเออเมตตาเนาะ
ครับ
ให้ลูกค้าเข้ามาซื้อ ให้ลูกค้าเข้ามาซื้อเราก็โอเค
ๆเออ
ทุกคนถ้าเกิดอยากจะมามูก็ต้องเปิดใจที่วัดเดิมบางนะคะ
เออ
แล้วคุณอาจจะปัวปังแบบนี้ค่ะ
มาจากไหนกันเอ่ย?
จากกรุงเทพครับได้มาบนกับท่านท้าวเวสสุวรรณหน้าทองอยากให้ขายธุรกิจได้พอดีอยากจะเซ้ง
ครับเพื่อ
เห็นเขารีวิวกันว่าแบบมีโชคมีลาภแล้วก็มีเจิมที่ดินตั้งใจจะมาขายบ้านด้วย
เออ จ้ะ
ได้ขายไปแล้วด้วยได้โชคสองชั้นไปเลย
เออ เหรอ?
แต่ก็ถือว่าเอานางรำมาถวายท่านไปด้วยเลย
แล้ว ใช่ เชื่อในท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้วแล้วก็มาหาพระอาจารย์แล้วก็เห็นศรัทธาเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ ครับ ๆ
ก็เลยเริ่มใส่
ไม่ไม่ได้มูเลยดีกว่าก็จนกระทั่งก็ภรรยาเนี่ยครับก็บอกอ่ะลองดูลองดูก็ไม่เสียหายอะไรก่อนหน้านี้เลยก็มองว่าอาจจะงมงายแต่ว่าตอนนี้ก็จริงๆก็รู้สึกว่าก็เริ่มมีศรัทธา
เออดีนะ
<laughs> เพราะว่าเอาจริงๆวันนั้นอ่ะวันวันที่เรามาบนท่าน
ครับ
แล้วกลับไปวันคืนนั้นเลย
เฮ้ย
ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอย่างหนึ่งเราโพสต์ขายธุรกิจไปเนาะแล้ว
ไปนานละ
ก่อนหน้านั้นอ่ะไม่มีใครทักมาเลยแต่กลับไปถึงวันนั้นน่ะไปเจอลูกค้าที่มาเจอตอนเปิดร้านวันแรกแล้วก็คุยกับเขาแล้วเขาก็สนใจจะซื้อร้านนั่นก็เป็นแบบคนแรกเลยนะสนใจจะซื้อกิจการก็เจรจากันตั้งแต่วันนั้นเลยแล้วเชื่อไหมว่าคนแรกคนนั้นน่ะวันที่เปิดร้านเขาให้องค์ท้าวเวสกับเราด้วย
อืม เฮ้ย
เวสแล้วเราก็มานึกคุยกับภรรยาว่า
ว่า
อ้าววันนั้นน่ะเราเราก็เพิ่งมาเนี่ยมาขอท้าวเวสแล้วมันก็บังเอิญขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีคนทักเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับหลังจากนั้นเงี้ยครับก็จนกระทั่งก็เพิ่งขายได้เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วอะไรเงี้ย
ครับๆๆอืม ๆ
อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะก็มันไม่ไม่เสียหายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราเจิมไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะทำมาหากินด้วยแล้วก็อย่างตอนขายขายบ้านขายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราไม่โพสต์เราไม่อย่างเงี้ยเรามาเรามามูอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่มีคนมาซื้อค่ะก็ต้องโพสต์ด้วย
ยา อืมๆ อือ ๆ จ้ะ อืมนะ ก็เรียกว่าควบคู่กันไป
ใช
ใช่ครับใช่ครับ
อาทั้ง่เรื่องราวความเป็นจริงกับเรื่องราว
ค่ะ
ใช่ครับ
ทางความเชื่อ
ค่ะ
ครับ
แต่เชื่อไว้ไม่เสียหายนะ
ไม่เสียหาย
ใช่ครับไม่เสียหาย
confirm เนาะ
<chuckles>
confirm ครับ
ไม่
ค่ะ
confirm
confirm ได้ยังไงเนี่ยครับ เก้า ยอดอยู่ตรงนี้นะครับ <chuckles>
มาแล้ว <chuckles>
ครับ
อา มาจากไหนครับ?
จ้ะ มาจากกรุงเทพครั้งที่สามค่ะ
เห็นตรงนี้ครับ นำอะไรมาบ้างครับ?
ค่ะ ข้าวสารนางรำ
เนื่องมาจากว่า
สำเร็จทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างก็เอาที่เข้าธนาคารที่อะไรก็ทำไงก็ไม่ได้
ขออนุญาตแชร์หน่อย เออ ๆ
แล้วพอมาที่นี่เสร็จแล้วก็ได้ก็สำเร็จทุกครั้งสามครั้งแล้วแล้วก็วันนั้นก็บอกว่าขอให้ได้เงิน
จ้ะ อือฮึ
ละสองล้านก็ได้สองล้านก็เลยมาบนพูดแล้วขนลุกก็เลยเอาข้าวสารมาบน
ครับ โอ้พูดแล้วขนลุกเนาะแต่ก่อน หน้านี้เนี่ยเราทำการไปยื่น แต่ ข ไม่มีการ
ไม่เอา
ตอบรับเหรอครับ?
ค่ะ เขาบอกไม่เอา ไม่รับ
ตรงนั้นน่ะใช้ช่วงเวลานานไหม ที่เขาไม่เอาอะ
นาน
เป็นปีไหม?
เป็นปี เป็นปีแล้วพอมาที่นี่ปุ๊บ
เป็นปี
ครั้งแรกก็ได้เลยพอครั้งที่
<unintelligible>
สอง ก็ได้
ก็ได้ ก็เลยตามมาสหนึ่งสองสามตามมาอย่างงี้เลยเหรอครับ?
อาก็เลยตามมาเลยค่ะค่ะ ตามมาเรื่อยค่ะ
โอ
ได้ทุกอ้ย่าง
แล้วทำไมต้องมาที่วัดเดิมบาง?
อ๋อ บ้านเกิดอยู่ที่นี่
อ๋อ บ้านเกิดอยู่สุพรรณ
อืม อยู่เลยจากตรงนี้ไปหน่อยเดียวเอง
เฮ้ย
ก็รู้สึกดีค่ะ
เออ
ท่านปู่ก็เมตตาให้เรา
ครับ
ครูบาก็ดี เจิมมือให้เรา ทำอะไรก็ประสบแต่ความสำเร็จหมด
อืม อือ ๆ
นะ การค้าการขายก็ดี
จ้ะ
การโชคการลาภการเงินการทองอะไรได้หมด
ครับ
เชิญเลยนะคะ ที่นี่ดีมาก
เออครับ อืม
ปู่ท่านเวสนี่ดีมากครูบาก็ดีมาก
อือฮึ จ้ะ
นะ ทำอะไรก็สำเร็จ ขอให้ตั้งใจแล้วกัน ไม่ใช่ว่าพอทำไปแล้วไปนั่งรอนอนรอมันไม่ได้ ใช่ไหม มันต้องทำด้วยขอเขาก็ต้องทำเรามีกิจืการอะไรเราก็ทำ
อืม อืม อ ม
เราค้าขายอะไรเราก็ทำไปเราก็จะสำเร็จทุกอย่าง
อืม
ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ วัดเดิมบางจะประกอบพิธีมหาเทวาภิเษกครั้งใหญ่ วัตถุมงคล รูปหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ ซึ่งจัดสร้างเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ซึ่งในการนี้พระครูบาได้อาราธนานิมนต์พระภาวนาจารย์ พระเกจิคณาจารย์ จากทั้งสี่ภาคในจตุรทิศของเมืองไทยมากกว่า หกสิบ รูป มาประกอบพิธีอธิษฐานจิตเจริญจิตตภาวนาบริกรรมพระคาถาเทวาภิเษกวัตถุมงคล พร้อมกันนี้ยังได้อาราธนานิมนต์พระเถระมาเจริญพระคาถามหามงคลตามตำรับตำราของหลวงพ่อแบนปาสาธิโกอดีตบุรพาจารย์ มาทำการเสริมดวงเสริมบุญบารมี ต่อชะตาเสริมสิริมงคลให้กับญาติโยมพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ที่จะเดินทางมาร่วมพิธี พระครูบาก็ขอเชื้อเชิญเจริญพรทุกท่าน มาร่วมมหากุศลครั้งใหญ่ มาร่วมในพิธีเทวาภิเษกวัตถุมงคลของวัดเดิมบางครั้งนี้ โดยพร้อมเพรียงกัน